สวัสดีชาวโลกนี่ก็มันที่เก็บมา เมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณสิบหรือยี่สิบโลได้ ตอนนี้ก็ ตากตากดินด้วยตากแดดไว้สองสามแดดนะครับตาม YouTube ว่า สองสามแดดแล้วก็ไม่ต้องล้างนะครับลูบเอากับมือแต่ตอนเอาไป ไปต้มหรือเอาไป เอาไป ละเอาไป ย่างนะครับ เอาไปย่างแนะนำแนะนำให้ย่างนะครับย่างมันจะหอม มันจะหนุ่มมันจะหวานหวานนะครับ แล้วก็อร่อยมากครับเนื้อมันเนียนนะครับแต่ถ้าต้มมันกับ ก็ไม่แนะนำนะครับแต่ต้มมันเพราะว่าการต้มนี่อาจจะเปื่อยอาจจะตกน้ำข้าวน้ำแต่ถ้านึ่งกัน อยากให้นึ่งก็ได้นะครับหรือใครมีเตาเตาอบไก่ก็ย่างก็ได้ครับย่างเตาอบไก่แต่มันอาจจะไม่หอม เหมือนกับทานเหมือนกับไม้นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีวิธีกินนะครับที่ให้อร่อยบางคนเอาไปอร่อยไม่อร่อยนะครับ อันนี้ของ ของสดๆนะครับอาจจะต้องไหวสักสักแป๊บหนึ่งไม่ใช่สักแป๊บคือต้องต้องให้มันคายน้ำก่อนครับให้มันแห้ง ความอร่อยมันจะเกิดขึ้นแต่นี้มันจะจะไม่จะไม่จะสด แต่ถ้าจะกินแบบนี้ก็ได้นะครับไม่พิษ เอ่อแล้วก็ตอนนี้ผมจะพาไปเล่ ยอดมันครับ ยอดมัน นี่ครับยอด ตอนที่ว่าเรา เราเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะเอายอดไว้ไว้ทำพันธุ์ต่อนะทำพันธุ์มันอีกต่อไปนะครับ มันจะมีรากนะครับนี่ นี่ครับจะมีจะมีรากตรงนี้แล้ว นี่ครับนี่ราก นี่ก็รากแล้ว นี่เอาไปปักผมคิดว่ารอบนี้ผมจะปักให้ตรงนะครับ พอสังเกตได้แล้ว ของแต่ปักตรงมันจะมีเป็น เป็นพวงล้อมรอบด้วยครับแต่ถ้านอนนะมันจะได้หัวเล็กๆนะครับ ถ้าแนวนอนแนวนอนแนวเฉียงแบบนี้นะครับตั้ง ครับก็ทดลองแล้วก็ตั้งตรงว้านะครับ อาจจะตัดเทียมให้มีรากนี้กับปักหรืออาจจะตรงนี้ซองคอนะครับซองคอนี้เนี่ยก็ปักไปเรื่อย ก็ไม่นี้อาจจะเทียมเทียมซองคอนะครับ ตอนนี้อวบสวยนะครับแต่ว่าเพราะว่าเรา เราขุดมาแล้วมันจะแห้งน้ำมันจะมดมันจะแข็งนะครับมันก็ยันเฉียกเลย ในตะวัน นี้ก็พันธุ์ซีส้มนะครับมันก็ ก็อร่อยเหมือนกันครับ อันนี้มะนาวครับ มะนาวเลยโลกก่อนนะครับมันไม่ใช่มะนาวบ้านนะครับแต่ว่ามัน มันก็พอกินได้นะครับ นี่คือของเพื่อนกันครับใหญ่ของผม ของร้าน แต่ถ้าเคยสั่งสั่งสั่งพันธุ์นั้นได้ครับ อันนี้ไม่รู้เป็นปีจิตเนอไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับแต่ว่า สรุปแล้วหน้าบานจะหอมว้านะครับ ตอนนี้ต้องตากแดด เมื่อวานตากแดดกันครับแต่ฝนมาก็เลยต้องเก็บไว้ นี่ยอดที่เก็บไว้แล้วก็เราแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ไม่ต้องเยอะครับอย่าให้ตัวแรงเดี๋ยวเปื่อย มันก็จะงอกรากออกมามันก็ไม่ตายอยู่ได้หลายวัน อันนี้ผมยังไม่ได้เตรียมเตรียมดินไว้ที่ก็ต้องเก็บยอดไว้ก่อน อพอทำเสร็จแล้วก็ทำรองเสร็จแล้วรอบนี้ก็จะเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ก็รู้สึกสนุกครับเลยก็สบายใจที่ที่ได้ทำนะครับ ไม่ว่างรวยนะครับ ไม่ว่างรวยแต่เพื่อความทุกข์บรรปลายของชีวิตได้มีอะไรทำนะครับ ทดลองทำไปครับเกษตรทดลองสวัสดีชาวโลก